มาถึง ช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจอห์น บทที่10ข้อที่22ถึงข้อที่30ความว่า ขณะนั้นเป็นเทศกาลฉลองพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม และเป็นฤดูหนาว พระเยซูเจ้าทรงพระดำเนินอยู่ในพระวิหารที่เฉลียงซาโลมอน ชาวยิวมาล้อมพระองค์ไว้ทูลว่า ท่านจะปล่อยให้ใจของพวกเราสงสัยอยู่นานเท่าใด ถ้าท่านเป็นพระคริสต์เจ้าก็จงบอกพวกเราให้ชัดเจนเถิด พระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาว่า เราบอกท่านทั้งหลายแล้วแต่ท่านไม่เชื่อ กิจการที่เราทำในนามของพระบิดาของเราก็เป็นพยานให้เราแต่ท่านไม่เชื่อ เพราะ ท่านไม่ใช่แกะของเรา แกะของเรา ย่อมฟังเสียงของเรา เรารู้จักมันและมันก็ตามเรา เราให้ชีวิตนิรันดรกับแกะเหล่านั้น และมันจะไม่พินาศไปเลยตลอดนิรันดร ไม่มีใครแย่งชิงแกะเหล่านั้นไปจากมือเราได้ พระบิดาของเราผู้ประทานแกะเหล่านี้ให้เรา ทรงยิ่งใหญ่กว่าทุกคน และไม่มีใครแย่งชิงไปจากพระหัตถ์ของพระบิดาได้ เรากับพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวกัน แกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา เรารู้จักมัน และมัน ก็ตามเรา คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารวันนี้ฉายภาพไปที่เทศกาลฉลองพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม วันนี้พระเยซูเจ้าทรงพระดำเนินอยู่ในพระวิหารที่เฉลียงซาโลมอน คุณผู้ฟังครับงานฉลองพระวิหารนั้นเป็นงานฉลองรำลึกถึงการชำระพระวิหารภายใต้การนำของยูดาสแมคคาเบียสในปี 164 ก่อนคริสตศักราช ก็คือหลังจากที่อันทิโอกัสเอพิฟาเนสทำให้พระวิหารมีมลทินด้วยการถวายหมูเป็นเครื่องบูชาบนแท่นบูชา งานฉลองพระวิหารนี้ก็มีขึ้นตอนปลายเดือนธันวาคม ปัจจุบัน เรียกงานนี้ว่าเทศกาลแสงสว่างหรือฮานุกา เฉลียงซาโลมอนก็เช่นเดียวกันครับ เฉลียงซาโลมอนนั้นเป็นระเบียงที่มีหลังคา ปรากฏว่าที่นี่มีเสาหินใหญ่รองรับน้ำหนักอยู่ เสาหินนี้ตั้งอยู่ภายในติดกำแพงที่ล้อมลานพระวิหารไว้ เพราะฉะนั้นบรรดาชาวยิว วันนี้จึงมาห้อมล้อมพระองค์ ผู้คนเหล่านี้รอหมายสำคัญและคำตอบซึ่งพวกเขาคิดว่าทำให้เขาแน่ใจว่าพระเยซูเจ้าเป็นใคร ดังนั้นวันนี้พวกเขาจึงไม่ได้ยินความจริง ที่พระเยซูเจ้าบอกพวกเขา และพระองค์พยายามแก้ไขความคิดที่ไม่ถูกต้องของพวกเขาในคราวเดียวกันด้วย แต่ พวกเขา ยึดติดกับความคิดผิดๆเกี่ยวกับพระผู้ไถ่ที่พระเจ้าจะทรงส่งมา ความคิดมืดบอดเช่นนี้ ยังคงปิดกั้นผู้คนให้ออกห่างจากพระเยซูเจ้า และ ชาวยิววันนี้เช่นเดียวกันครับพวกเขาต้องการให้พระองค์เป็นอย่างที่พวกเขาคิด นั่นก็หมายความว่าพวกเขาไม่ต้องการพระองค์ถ้า เขาต้องเปลี่ยนแปลงชีวิต วันนี้พระเยซูเจ้าก็ตรัสครับ หลังจากที่ถูกรบเร้าจากพวกเขาบอกพวกเราให้ชัดเจนเถิดว่าท่านเป็นพระคริสต์เจ้าหรือไม่ พระเยซูเจ้าตรัสบอกพวกเขา พระเยซูเจ้าก็ปกป้องคนของพระองค์จากอันตรายชั่วนิรันดร์เช่นกัน เพราะฉะนั้นผู้ที่เชื่อพระเยซูอาจจะต้องทนทุกข์ในโลกนี้ แต่ซาตาน ไม่สามารถทำอันตราย ต่อจิตวิญญาณของเขาได้เลย คุณผู้ฟังครับพระเยซูเจ้านั้น ปกป้องคนของพระองค์จากอันตรายชั่วนิรันดร เพราะฉะนั้นคริสตชนผู้เชื่ออาจจะต้องทนทุกข์ในโลกนี้ แต่ซาตานไม่สามารถทำอันตรายต่อจิตวิญญาณของเขาได้เลย และเช่นเดียวกันครับ ไม่มีใครสามารถเอาชีวิตนิรันดร์ของเขากับพระเจ้าไปได้ คุณผู้ฟังครับในโลกนี้มีหลายอย่างที่น่ากลัวเพราะโลกตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของซาตาน แต่ถ้าเราเลือกที่จะติดตามพระเยซูเจ้า พระองค์จะประทานความปลอดภัยนิรันดร์ให้กับเรา ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ